นี้กลับมาพบกับผม พี่ Benz NK กันอีกแล้วนะครับ มีน้องๆถามว่า พี่เล่นห้องอะไรอ่ะทำไมค้นหาพี่ไม่เจอ อ๋อ ผมก็จะบอกให้ดูเลยนะครับ ก่อนอื่นคุณต้องโหลดนี้มาก่อนครับ นี่ เกมนี้เลย นะครับ นั้นคุณก็กดเข้าไป นะครับ น้องไม่ต้องสงสัยนะครับว่าจุดแดงๆตรงหน้าจอนี้คืออะไร มันคือทำให้พี่ยิงได้แม่นขึ้นนะครับ จากคลิปที่พี่เราอัดไม่แตกอัดไม่ติดครับ นี่ มันจะมี อยู่เนี่ยมันจะเป็นยอดฮิตนะครับ นี่อันนี้เลย อันนี้นะครับ อันที่สองเลยครับ อันนี้ที่อยากเล่นกับพี่ แล้วน้องก็กดเข้าไป พี่รับทุกคนครับ แคนผมแคนพี่ก็ชื่อมาสเตอร์เบน แล้วทำไมพี่ถึงไม่ใช้เบน NK ล่ะอ๋อ ผม พี่แบบ สร้างไม่ได้ครับต้องใช้ชื่อมาสเตอร์เบน ชื่อนะครับชื่อมาสเตอร์เบน พี่ฝากติดตาม นักเรียน03013ด้วยครับแล้วก็ ซิกลิน เป็นเพื่อนของพี่เองที่ทำด้วยกัน นี่ ไหม จากนั้นน้องก็เข้าไปที่คำว่าสังคมนะครับ น้องก็เข้าไปคำว่า เพื่อนร่วมรบ นะครับนี่เพื่อนพี่ ออนก็เก็บทุกคน ไม่ออนก็เก็บทุกคน เนี่ย น้องก็ไปคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับตรงนี้เลย ถ้าพี่ให้ใส่ชื่อเนี่ย เห็นตามพี่นะ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้น เขียนว่า BENZ เว้นหนึ่งครั้ง เห็นว่า10อ้าวแล้วน้องถามว่าทำไมไม่ใช่ชื่อ Event NK ล่ะครับ ก็ผมล็อกอินเฟซครับเป็น ID ที่ผมเคยเล่นไว้ก่อนแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบตอนนั้นผมเลยลบออกตอนนี้ผมชอบมากครับ กดคำว่า setting ไปแล้วก็เพิ่มเพื่อน เราก็จะขึ้นมา ถ้าน้องอยากเข้าแคนผมใช่ไหมครับนี่ให้คำว่า ทีมรบ จากนั้น ชื่อสมาชิกแคนอันนี้ของผม คำว่าค้นหาแคน เนี่ยครับ ให้น้อง พิมพ์ไปว่า เนี่ย NASTERBENZ อ่านว่า Master Benz ครับ แล้วน้องก็กดคำว่าค้นหาไป น้องก็จะมาเจอที่เอง นี่ครับ Master Benz Master Benz แล้วจะมีคำว่า BANZ 10 สมาชิก 4 คน ตอนนี้ใครขอมาพี่รับหมดครับ ตอนนี้สมาชิกยังไม่มากพอ คลิปนี้ ก็ มีน้องถามเข้ามาว่าทำไมพี่มี2ปุ่มโดดล่ะ ให้น้องเห็นไหมมันขึ้นให้น้องกดเข้าไปว่า ตัวเนี้ยตัวที่เป็นเหมือนตั้งค่าครับ กดเข้าไป คุณก็เลื่อนลงมาครับ แล้วคุณก็ปุ่มกระโดด จากนั้นมันจะมีคำว่าตอนแรกมันให้มา ว่า ปุ่ม มุมขวา แล้วผมก็ไปเปลี่ยนเป็น ปุ่ม2ด้าน จากนั้นน้องก็เข้าไปว่า หมุนอะตั้งไปเลย ตามที่น้องต้องการ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝาก ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม ถ้าชอบมากๆกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปต่อๆไป ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้